ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 จะเกิดโอกาสดีๆทางการเงินนะครับมีโอกาสเงินเข้าบัญชีเพิ่มนะฮะเพราะว่าภาพรวมดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 เป็นช่วงเวลาสำคัญนะฮะ ของชาวราศีกุมนะฮะซึ่งมันเกิดการเคลื่อนที่ของดาวศุกร์ดาว ซึ่งเป็นมหาอุดในกลุ่มดาวราศีมีนซึ่งเป็นเรือนที่2เป็นเรือนการเงินและดาวพฤหัสบดีจะเริ่มเดินหน้าในราศีพฤษภนะฮะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะฮะในเรือนที่ 4 ครอบครัวและที่อยู่อาศัยฉะนั้นดวงชะตาของคุณกำลังจะได้รับพลังงานของดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์จะส่งผลดีต่อการเงินการลงทุนและความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดแต่ก็มีข้อควรระวังในเรื่องของการใช้จ่ายและการตัดสินใจด้านการงานที่ต้องรอบคอบเป็นพิเศษฉะนั้นผมเจาะไปในเรื่องของการงานนะฮะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาชาวราศีกุมจะได้รับโอกาสในด้านของการงานนะฮะที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใครทำอสังหาริมทรัพย์การตลาดการขายหรือการให้คำปรึกษาตรงนี้นะฮะจะดีนะฮะบางคนเนี่ยนะครับอาจจะได้รับข้อเสนองานใหม่หรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่ช่วยให้เติบโตในสายงานนะฮะหากคุณทำธุรกิจนะฮะส่วนตัวคุณมีโอกาสขยายกิจการหรือได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนหรือจากคนในครอบครัว ที่ดีนะฮะมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าข้อควรระวังเนี่ยฮะอย่าตัดสินใจลาออกจากงานโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่ทำให้ต้องอดทนมากขึ้นก็ได้นะฮะในช่วงนี้ข้อควรระวังนะ ผมให้ keyword บอกว่างานเนี่ยนะฮะก้าวไกลเปลี่ยนแปลงเสริมสร้างสีนะฮะโอกาสมีหากตั้งใจได้แน่นอนผู้ใหญ่หนุนกิจการดีมิถอดถอนความสำเร็จอยู่ไม่ไกลหากเพียรทนด้านการเงินนะฮะ รายได้จะดีขึ้นมีโอกาสได้ลาภก้อนโตนะฮะดาวศุกร์นะฮะดาวมหาอุดนะฮะในเรือนที่2ส่งเสริมให้การเงินดีขึ้นมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานหรือการลงทุนหรือโชคลาภจากแหล่งที่ไม่คาดคิด บางคนได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์จากบ้านจากรถจากยวดยานพาหนะจากญาติพี่น้อง หรือมีญาติพี่น้องเข้ามายืมเงินเกิดขึ้นได้ด้วยหรือใครที่มีรายได้จากต่างประเทศนะฮะจะดีเป็นพิเศษนะฮะมีโอกาสได้เงินได้ใช้เงินไปกับการพัฒนาองค์ความรู้หรือได้ใช้เงินไปกับการศึกษาหรือได้ใช้เงินไปกับการทำบุญ ใครรอเงินจากผู้ใหญ่จะได้ใครรอใช้จ่ายเงินไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีมุมดีๆอาจจะมีรายได้จากงานเสริมหรือได้รับค่าตอบแทนพิเศษจากการทำงานอย่าประมาทกับการใช้เงินมากนะฮะจริงๆเงินจะเข้ามากขึ้นแต่อาจจะมีรายจ่ายนะฮะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือที่อยู่อาศัยอย่าลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปเพราะว่า โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเงินไหลมาทรัพย์หนุนมีโชคดีลาภะมีหากลงทุนใช้สติจงระวังอย่าฟุ่มเฟือยมิพอทน จักมากมีหากบริหารอย่างรอบคอบในช่วงนี้ นะฮะในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงานหรือจากเครือข่ายสังคมนะฮะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนมีฐานะดีนะฮะหรือมีวุฒิภาวะสูงหรือบางท่านจะเกิดรักลับๆรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยรักที่เปิดเผยยังไม่ได้ บางคนเจอรักออนไลน์เจอใครบางคนในที่ลับที่แปลกๆก็ได้หรือเจอใครบางคนที่มันแบบมีความลับเยอะเกิดขึ้นบางคนอาจได้เจอคนที่รู้จักในอดีตหรือกลับมาสัมพันธ์ กันอีกครั้งก็ได้ คนมีคู่ความรักจะมั่นคงขึ้นมีโอกาสวางแผนสร้างครอบครัวหรือการซื้อบ้านหรือซื้อหลักทรัพย์ร่วมกันมีการวางแผนก็ได้บางคู่นะครับมีเรื่องให้ต้องช่วยเหลือ กันทางการเงินหรือวางแผนอนาคตร่วมกันหากมีปัญหากันก่อนหน้านี้ ช่วงเดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะจะปรับใจปรับความเข้าใจกันโดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไป มันแปลว่าคู่จะมีเรื่องปกปิดคุณ คู่จะมีความลับกับคุณก็ได้ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้เงินร่วมกันนะฮะ กับคู่เนี่ย ความไม่เข้าใจเรื่องเป้าหมายของชีวิตคู่อันเนี้ยข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคนโสดระวัง ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเร็วเกินไปอาจจะไม่มั่นคงในระยะยาว นะฮะดวงสุขภาพช่วงนี้ต้องระวังนะพลังของดาวพฤหัสเนี่ย มันให้ผลดีนะฮะ แต่ต้องระวังในเรื่องของน้ำหนัก นะฮะระบบย่อยอาหารและความเครียดบ้าง นะฮะ สุขภาพโดยรวมจะแข็งแรงนะฮะแต่ต้องใส่ใจเรื่องอาหารและความเครียดนะฮะควรออกกำลังกายและหมั่นพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะเหมาะกับการทำสมาธิฝึกโยคะและ มาหาวิธีลดความเครียดข้อควรระวังนะฮะระวังเกี่ยวกับกระเพาะอาหารระบบขับถ่ายปัญหาด้านความดันโลหิตนะฮะสายตาผ้ามัวเจ็บตานะฮะอย่าหักโหมทำงานจน ลืมดูแลสุขภาพก็แล้วกัน ฉะนั้นช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับพฤหัสเสริมสุขภาพให้แข็งแรงนะฮะกินดีแปลงโรคร้ายมิลุกลาน ออกกำลังผ่อนคลายทุกวันวานจิตเบิกบานสุขสมบูรณ์ทั่วกายใจ เคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้นะครับ1นะฮะบริจาคอาหารให้คนไร้ยากให้คนยากไร้นะฮะ แล้วก็ ถวายสังฆทานที่เกี่ยวข้อง กับของกินนะฮะเพื่อเสริมโชคลาภด้านการเงินใส่เสื้อผ้าสีทองสีเขียวสีฟ้าเพื่อเสริมการเงินและความมั่นคงนะฮะแล้วก็การเงินคุณเนี่ยดีขึ้นแน่นอนเดือนนี้นะฮะมีโชคลาภจากการงานการลงทุนการงานมีโอกาสใหม่ๆต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบความรักมั่นคงขึ้นมีโอกาสพบรักและพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะแต่ต้องระวังความเครียดและกระเพาะอาหารนั้นราศีกุมผมต้องบอกว่าจักรวาลเนี่ยนะสร้างขึ้นมาให้คุณมี keyword คือ คือคุณจะสังเกตว่าคนอัจฉริยะนะฮะระดับโลกนะฮะคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงระดับโลกนะฮะหลายคนนะที่อยู่ในกลุ่มดาวราศีกุมนะไม่ว่าจะเป็นไอน์สไตน์เนี่ยเป็นตัวอย่างของราศีกุมที่เกิดมาพร้อมพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ความอัจฉริยะและการเปลี่ยนแปลงโลกแม้เขาจะเป็นอัจฉริยะระดับโลกก็ตามนะฮะกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจและยอมรับในทฤษฎีของเขาต้องใช้เวลานานหลายปีทำไมคุณคิดล้ำหน้านะฮะแต่โอกาสดีๆมากมาช้าทำไมคุณมีไอเดียที่สุดยอดแต่ยังไม่ได้รับโชคชะตาที่ส่งเสริมให้สำเร็จเร็วขึ้น ทำไมคุณต้องพยายามมากกว่าคนอื่นแม้ว่าคุณมีศักยภาพสูงเพราะราศีกุมเป็นราศีแห่งนักปฏิวัติและผู้คิดค้นนะแต่พลังของคุณได้รับการกระตุ้นให้สามารถดึงดูดโชคลาภความสำเร็จและโอกาสที่ใหญ่ได้ตลอดเวลาคือพลังที่ซ่อนอยู่ในราศีกุมเนี่ยถ้าได้รับการถูกปลดปล่อยหรือปลดบล็อกเนี่ยนะฮะที่ดีเนี่ยก็จะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต คือคุณมีการครอบงำจากราหูนะฮะทางโหราศาสตร์พระเวทก็จากเสาและมีดาวแห่งโชคลาภของคุณครอบงำอยู่คือดาวพฤหัสดาวสามดวงเนี่ยจะบอกว่า อิทธิพลของราศีคุณจะมีพลังแห่งโชคลาภที่ไม่คาดฝันพลังของราหูจะช่วยให้คุณมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์และได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิดแต่หากไม่ได้รับการปรับสมดุลอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโชคของคุณมาเร็วไปเร็วพลังของดาวเสาร์เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของพลังความมั่นคงและการสร้างรากฐานคุณเป็นคนที่อดทนและสร้างอนาคตที่มั่นคงได้แต่เสาร์เนี่ยอาจจะทำให้คุณใช้เวลานานกว่าคนอื่นดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งปัญญาและโชคลาภที่ยั่งยืนคุณมีพลังแห่งปัญญาและความคิดสร้างสรรค์แต่ยังขาดโชคที่ช่วยส่งเสริมให้ความสามารถของคุณกลายเป็นความมั่งคั่งและความสำเร็จ ผมมีเครื่องรางหนึ่งนะฮะที่จะช่วยปรับพลังงานนะฮะของดาว3ดวงนี้นะครับ เช่นดาวราหูเนี่ยนะฮะเป็นพลังแห่งโชคที่ไม่คาดฝันเนี่ย นะฮะเครื่องรางนี้นะครับ จะช่วยให้โชคลาภของคุณมั่นคงและอยู่กับคุณนานขึ้นนะฮะเครื่องรางนี้มีชื่อว่าพุทธสิกขีนะครับซึ่งก็จะปรับอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยนะฮะช่วยเร่ง ความสำเร็จลดอุปสรรคและทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่รวดเร็วนะฮะปรับอิทธิพลของดาวพฤหัสนะฮะซึ่งเป็นพลังแห่งปัญญาและโชคลาภนะฮะเสริมพฤหัสให้คุณคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองดึงดูดโอกาสที่มั่นคงนะฮะเครื่องรางนี้พุทธสิกขีนะฮะคือใครพุทธสิกขีคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกแห่งจักรพุทธสิกขีเนี่ย ได้รับการปลุกเสกนะฮะจากตำราโบราณตำราที่ผมนำมาสร้างเป็นพิธีกรรมแล้วก็สร้างเช่นตำราของ สุริยะสิทธานะคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีเป็นคัมภีร์เก่าแก่ที่สุดของอารยธรรมอินเดียโบราณวางรากฐานให้กับโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลคัมภีร์มหาฤาษีปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์แห่งเวทตำราได้เขียนตำราหนึ่งที่วางรากฐานโหราศาสตร์อินเดียมีอิทธิพลต่อการพยากรณ์ดวงชะตามากว่า 3,000 ปีตำราต่างๆที่ผมศึกษามาเนี่ยผมเอามาหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีเฉพาะราศีของคุณโดยแท้เลยคือราเพื่อปรับพลังงานของดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะฮะของคุณนะฮะพุทธสิกขีเนี่ยเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่รอให้คุณปลดบล็อกนะเป็นโชคลาภก็จะเข้ามา มากขึ้นนะฮะพุทธสิกขีไม่ใช่แค่เครื่องรางเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมจูนพลังงานกับจักรวาลเพราะเราหาหรือสร้างตามตำแหน่งดวงดาวที่ดี พลังแห่งการปลุกเสกโบราณจากตำราโบราณแล้วก็ประสานพลังราหูเสาร์พฤหัสให้ส่งผลดีต่อราศีกุมเสริมโชคลาภความมั่งคั่งและเปิดเส้นทางใหม่ให้สู่ชีวิตก็มีเพียง 99 องค์ทั้งหมดแล้วก็ใกล้จะหมดนะฮะก็คงนานกว่าจะได้สร้างใหม่นะครับนะก็สำหรับท่านใดอยากจะได้นะวัตถุมงคลเฉพาะราศีคุณมีวิธีบูชาเนี่ยไปให้ด้วยนะครับก็ลองสอบถามแอดมินการสร้างเนี่ยผมได้สร้างไปรอบนึงนะครับ รอบนึงเนี่ยก็มีหลายท่านนะก็เกิดโชคแต่ว่ามันเป็นรอบนั้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างเฉพาะราศีเหมือนกับตอนนี้อันนี้สร้างจากตำแหน่งดวงดาวที่ดีเฉพาะราศีเลย เนี่ยล่าสุดเนี่ย มีพี่คนนึงไลน์มาบอกเขาบอกมีโชคค่ะเมื่อวาน 300,000 บาทบวกบวก ปังมากค่ะบูชาพุทธสิกขีมาเพิ่งได้รับวันที่1 กุมภาพันธ์ตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากเขาก็ส่งเลขบัญชีมาให้ดูด้วยเนี่ย300,000 กว่าเนี่ยนะฮะ มันก็จะมี อย่างรุ่นก่อนนะพระพุทธสิกขีเนี่ยนะฮะสร้างบางคนก็มีโชคนะไลน์มาบอกเยอะนะฮะ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้นะวัตถุมงคลนะฮะพุทธสิกขีนะครับ ก็ลิงก์ไลน์แอดลิงก์หน้าช่อง